คอแห้ง รู้สึกไงอีกคะเวลาเราไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลานาน กระหาย ยังไงอีกคะ รู้สึกเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เลยไม่ได้กินน้ำ อะไรอีกคะคอแห้งเหนื่อยกันอะไรอีกคะเอาเท่าที่เอาแบบตัวเราเลยนะคะ บางคนป่วยได้อันนี้จริงๆทีนี้นะคะพี่น้อง โอเค เขาบอกว่าในร่างกายของมนุษย์นะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบไปด้วยน้ำเลือดเป็นน้ำในสมองของเรามีน้ำอยู่ที่นั่น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เวลาที่แบบผู้หญิงอยากจะลดน้ำหนัก ไปหลายคนไปซื้อไอ้พวกยาที่แบบว่าลดน้ำหนักจริงๆแล้วมันไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะไอ้ยาที่เรากินเข้าไปคือแบบมันทำให้เราขับถ่ายออกแล้วก็แบบ ที่ออกอ่ะไม่ใช่เพราะว่าไขมันออกนะคะน้ำในร่างกายคุณออกมา แล้วนั่นทำให้เรารู้สึกว่าผอมจริงๆแล้วเราไม่ได้ผอมนะคะคือน้ำมันออกมาจากร่างกายของเรา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายคือมีน้ำอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามพี่น้องอยากทดลองดูก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นไม่เอาเพราะว่ารู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าอยากทดลองได้ถ้าเราไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลานานปากเราจะแห้ง ใช่ไหมคะ ปากจะแห้งแล้วก็จะปากเหนียว ปากเหนียวยังไม่พอเริ่มมีกลิ่นปาก ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ ตาจะเริ่มแห้ง คือแบบถ้าไม่ดื่มน้ำเนี่ยตาเริ่มแห้งเลยนะคะ หลังจากนั้นผิวก็จะเริ่มแห้ง ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลานานหลายวันต่อกันนะคะผิวจะเริ่มแห้ง ทีนี้ทีนี้ เวลาจะปัสสาวะค่ะ